สบายดีเด้อพี่น้องแม่หมอนก็มาตลาดเด้อพี่น้อง มาตลาดแลง ก็สิได้หยังมากินนะไปเลาะตลาดนำแม่หมอนเด้อ ได้หยังมากินตอนแลง ตลาดนี่ เขาได้ข้าวเปียกบ่ ซื้อข้าวเปียกพี่น้องซื้อข้าวเปียกไปต้ม ต้มข้าวเปียกสู่ลูกสู่หลานกินก่อนมื้อแลงฮะ ถุงสาวพัน เนาะ ลูกชิ้นสดตินี่ สองห้าพัน อืม เอาละ ลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นแบบนี้เป็นลูกชิ้นแซ่บเด้อพี่น้องบ่แม่นลูกชิ้นแป้งเลยนี่ ลูกชิ้นแซ่บอันนี้นะของแท้ อืม ซื้อก้อนเลือดก้อน ถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งสามบาทพี่น้องก้อนเลือด สิบพันกีบ จะมาใส่ข้าวเปียก อืมถุงหนึ่ง สิบพันกีบ
อืม
อืม
เอาอย่างเจ้า
เสียงจักจั่นห้องแยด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 จ้ะ
พูดสิบพันตอนนี้ห้าพันนะ
ไปแล้ว เลยกระเทียมเจียวก็มีแล้ว กระเทียมเจียวมีแล้วหากระดูกหมูก่อนเด้อบัดนะ รสดีก็มีแล้ว ตลาดแลงลงมาแต่เว้นก็ยังบ่ทันได้มีคนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนมาแต่เว้นโพด ยังบ่มีคนหลายปานใด เกี่ยวมาทางนี้ก็ เกี่ยวมาทางนี้ ต้องหัวใส่ดอกยังอยู่สิ้นนะ ยังอยู่ ต้องหัวใส่ก็ได้
บ่ได้กินบ่ได้หยังบ้า
อ้าวบ่แม่นว่าสิกินแต่ซี้น
กินอย่างอื่นแน่
เมื่อคืนก็ลาบไก่
เออปีใหม่จะได้เขามาเล่นเฮือนกับจานคือเขากินนั่นแหละ
โอ้ยให้มันฮอดมื้อนั้นซะก่อน
นี่นี่
มันยังเพิ่นฮอดบ่บ่บ่ นี่สิต้มข้าวเปียกสู่หลานกินมื้อนี้ <laughs> เนาะก่อนอันนางอ้นบ่ได้มาเนาะหากระดูกหมูนะ จะได้กระดูกหมูน้ำมัน
เออเพิ่นบ่ได้ลง
ต้มข้าวเปียกมันบ่ลงนะ
เอาลูกเพิ่นไปหมก
เออ อืม เออนี่ได้กระดูกหมูน่ะมา เอามาต้มข้าวเปียกก่อน ขายในเด้อกระดูกนี่ ว่าฮอดพุ่นดอกล่ะเออ เอามาต้มข้าวเปียกก็มันนะ เลือกก็ ใส่พอมันนัวนัวเอาเบิ่งดูเท่าไหร่นะ
อันนี้หกสิบแม่
หกแล้วบ่ฮะ เออหกสิบ เกือบหอดโลเนาะกระดูกกระโลเจ็ดสิบแพงบ่เท่าเนาะ ป้าจ้ะ อ่าอ่าเป็นหยัง นั่นล่ะ เจ็ดสิบพัน อันนั้นเนื้อแห้งงัวบ่นะคะ
แม่เนื้อเพื่อนเป็นเอ็นเหงือกมันนี่
เออเอ็นเหลือบ
โดยเอ็นเหงือก
เออ อืมโอเค เลาะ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  เลาะไปน้ำกันเลาะไปน้ำกัน
ไล่กันเยอะไม่ยืนไหนนะฮัน เราไปยืนไปเที่ยวมา แต่เขาเอาไปติดตรงนั้นกัน เราได้เป็นพยานระหว่างระหว่างเขาเว้าแล้ว
ตลาดแรงเออตลาดแรงก็ลงบ่ เออ เออนี่ก็หากะมานี่ มาซื้อเส้นต้มข้าวเปียกซื้อเด็กน้อยกิน ปลาหัวหมอม ปลากินหญ้า ปลากินหญ้าปลาหัวหมอม เบิ่งพี่น้อง ลูกหวก ลูกหวกยามนี่ก็มีเลย ว้าอึ่ง ว้าฝนตกอยู่ไสได้อึ่งเนาะอันนี้ มาแต่ทางเหนือพุ่นแหละเนาะ เออผู้ลายอีหลี อึ่งอ่าง โอดเอ็ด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 จบว่าแต่มันเนาะมันบ่มีโตไข่
นี่
เราจะกินโตไข่
ไข่เจ้าสิเอาจะ
ว้าโตน้อยๆหนึ่งหนามบ่ไข่นี่ก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยว่า
มันจะโตหู
มันอึ่งอึ่งโคกอันนี้หั่น
อึ่งโคกอึ่งเขาคุดเอาได้นี่กันวะ
บ่แล้วนี่ก็มีแต่ไข่นี่นี่
อืมบ่อย่าละ หมักตัวใหญ่ๆนะเข้าตัวใหญ่ไข่เต็มท้องนะ ตัวน้อยบ่คักพี่น้อง โอ้อึ่งหลายอะไรเนาะ มันโตบ่ใหญ่ อยากกินตัวใหญ่ๆน่ะ ไข่เต็มท้อง อยากกินแบบนั้น
กินยังเนาะ
<laughs> อยากสิกินหยังอันนี้ป้ายังอันนี้ป้าน้ำเทินบ่ ป้าน้ำนอง เออ ซื้ออะไรมื้อเช้า
แม่เนี่ยว่ามัวบ่
เลาะไปนำกันพี่น้อง
เห็นอึ้งก็เลยตัวห้าโตอย่าให้อัน
มีดพอเด้มันนี่มีเพื่อน เอาไปปักช่องแล้วเนาะกายแต่ปีน่ะกายแล้ว สารวัน
โซนนี้
ออกไปทางอัน
ตลาดแรงกับใหญ่ปานใดดอก
อีกทางไปสารวัน
สันเหรอ
ไข่มดแดง
กูก็เฮ็ดเออป้าเอ้ยมันได้ยินอยู่ดอกกูระบาดเสร็จแล้ว จับหิวไปในกระบอก ไผ่ มึงแล้ว ว้ายมึงเห็นกูเก็บเครื่องมาเนี่ยไผ่หู
แต่ยังบ่ได้เก็บปลาดง
เอาของไปเมียนก่อนหิวนักพี่น้องเอ้ย ใส่กระตารถเมียนก่อนนัก ไปนี่ไปเลาะต่อไปนี่ ซื้อฮอนดอกก่อนพี่น้อง ซื้อฮอนดอกให้ตาเมฆก่อน ไม่เท่าไดอันนี้
สองไม้หาพัน
สองไม้ห้าพัน สอง สี่ หก เจ็ด สิบ สิบ สาวสาวหาเนาะ เห็นบ่ ลูกศิษย์ไม่เท่าไรเนี่ย
เราไปหาหมดเลยทางหนาข้างในเลยไหมสิบพัน
เออข้างในไม่สิบ หนึ่งสองหาเอาอันนี้มาไอ้หนึ่งลูกศิษย์ พอดีสามสิบห้า เออบ่ต้องหดแก้วหดเด้อ ใส่กรอกอีหยังอันนี้บ่
ไปบอกหมู สามโมงนะมันจะแล้วก็มา
ขายไปได้ใส่กรอกนี่
สี่สิบแปดพัน อันละเจียวเลยบอก
เออบ่บ่บ่ลาดเด้อบ่ลาดบ่ลาดแก้วเด้อ ไปต่อต่อบัดนี้ ซื้อมาให้หลานกิน เอา สามพัน มีแต่กล้วยมาตินี่
กล้วยกับมันสองอย่าง
เอาแต่กล้วยเด้อ สามพัน มันปิ้งปลาใหญ่ จะแซ่บ ปลาปาก
นี่นี่นี่
กันเด้อ
จนมาเต็มน้องบวก
จะอยู่บ้านเจ้าแจ้ง
ถุงเด้อหมักแตง อ่าหาถุงหนึ่ง หาตัวน้อยๆหลอดๆไอ้แลดนะพอดีกัดนะ เออ ซื้อหมักแตงซอยน้าสาวพี่น้อง
พันหนึ่งสามหมักสามหมัก
ฮะ มาน้ำเต้านี่ได้
เออเขาเห็ดเป็นกองหัน
เออเอาเอาเอากองหนึ่งนะ มากินกับผล
หกสิบหนึ่งหวานก็ได้เอากองไหนกองได้ก็ได้บ่
นี่ตัวนี้
นี่
อ่อนอยู่ที่ตัวใหญ่นี่
คือกัน
เออเออเออตัวนี้แหละเออเออ สิบพันสาบาทพี่น้อง
นี่เราเงินมาด้วย ไหน
เออเอาบวบกองหนึ่งก็เอาเอาตัวนี้นี่ตัวนี้เออตัวนี้เออ
นี่นี่บ่เออ บวบกับปิดใหม่ๆเนี่ย
จักจันจักโตสิบฮะ
เจ้าหาเจ้าหาโตต่อทาง
ฮะ ตัวหาโตตัวสามพัน อ๋อ
สามสิบบ่
อะไรสิ แพงโพด ซื้อหมกบวบก็หมักน้ำเต้าพี่น้องมาหนึ่ง กินกับแจ่วปลาแดกปนปลา
อืมขอบใจขอบใจ
อืมใจคือกัน หามารถออกให้แม่นะฮะ มาจี้กันแต่รถก็ได้เขาจะออกเป็น ทางกลางนี่ทางกลางนี่ ขั้นกลางนี่ เออนี่นี่ตัวนี้ เอาใกล้กันโพดมันก็เอาออกยากแล้ว เมื่อไรแบบนี้พี่น้องเอ้ย พอเลยเนี่ยกินเนี่ยอยากก็ได้ ผักรถ จากนั้นก็เห็ดตัวนั้นแล้วแล้วก็ข่วงไปแล้วในตลาดแรงนะ กำลังก่อสร้าง กำลังก่อสร้าง เมื่อบัดนี้ได้ของหลายแล้วพี่น้อง ของกินเด็กๆขนมขนมไม่กินได้อยากของไม่มอน อ่ะฮะ สองพันกีบ ฮะเมื่อก็เด้อพี่น้องเด้อแค่นี้แหละคลิปนี้ก็ได้เนาะโอเคบาย